สวัสดีค่ะ วันนี้ต้มยำทำครัวเราจะทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ น้ำเงี้ยวที่เราทำมาจากกระดูกอ่อน ขนมจีนน้ำเงี้ยวจัดได้ว่าเป็น traditional food ของชาวเชียงใหม่เลยนะคะ สำหรับขั้นตอนการทำมีไม่เยอะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดเลยนะคะ ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการต้มกระดูกหมูก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้ร้อนแล้วใส่กระดูกอ่อนลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดอกงิ้วลงไปต้มกับกระดูกอ่อนเลยค่ะ จะได้เปื่อยๆ เวลาเคี้ยวจะได้เคี้ยวง่ายๆนะคะ ค่ะ ตุ๋นทิ้งไว้ให้เปื่อยเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาผัดเครื่องกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงน้ำเงี้ยวของเราลงไปผัดกับน้ำมันนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ค่ะ เราผัดเครื่องแกงได้ที่แล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดให้ตัวหมูสับของเราสุกเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศของเราลงไปผัดกับหมูสับแล้วก็เครื่องแกงของเรานะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดให้ตัวมะเขือเทศของเราสุกเลยค่ะ ให้น้ำมะเขือเทศออกมาเลยนะคะ จะได้รสหวานของน้ำมะเขือเทศค่ะ เพราะว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่กระดูกหมูที่เราตุ๋นไว้กับดอกงิ้วลงไปเลยค่ะ ชิมรสสักนิดนะคะ ก่อนที่เราจะเติมน้ำปลานะคะ จากนั้นก็ใส่เลือดหมูลงไปค่ะ ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำเงี้ยวของเรา ขนมจีนพร้อม ตักลงชามพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราจะใส่ผักดองถั่วงอก พร้อมกับมะนาว กระเทียมเจียว พริกป่นค่ะ แค่นี้ก็รับทานได้เลยค่ะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ